ครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพา พี่น้อง มาทำ หญ้าหมักกัน หญ้าหมัก จะใช้เนเปีย ประมาณสัก1 เดือนกว่าๆเนเปียปลูกเองครับแล้วเราก็จะเอามาชอบ เราก็เตรียมถุงในถุงนอก ให้ดี ผมจะชอบให้ดูครับ เราก็เตรียมถุงในกับถุงนอกไว้ แล้วก็หญ้าที่เราปลูกเองเนเปีย ปากช่อง2ก็ได้เนเปียไต้หวันก็ได้ครับแต่อันนี้โปรตีนมันจะได้ 16% 16% นี่คือต้องได้1 เดือนขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวผมจะชอบให้ดู ครับหลังจากช็อปแล้วเราจะได้หญ้าเนเปีย ละเอียดขนาดนี้แต่อย่าลืมนะครับหญ้าเนเปีย ที่เราตัดมาต้องไม่โดนน้ำฝนนะครับ ถ้าโดนก็คือต้องปล่อยให้มัน แห้งคาต้นก่อนค่อยตัดไม่งั้นมันจะเน่า เราเอามาปุ๊บ เราก็จะมัดถุงใน ถุงข้างในเนี่ย ก่อน เขย่าเขย่าเขย่าแล้วดูดอากาศออกแต่ถ้าไม่มีก็ จะใช้วิธีกดนะฮะ กดลง กดให้อากาศมันออกให้หมด ถ้ามีเครื่องดูด ฝุ่นก็จะใช้เครื่องดูดฝุ่นได้ครับ เอาออกให้หมด แล้วเดี๋ยวเราก็จะมัดกันครับ พอเราได้เนเปียที่เราหมักมาอันนี้ผมทดลองให้ดูก่อน เราก็จะมาเทใส่รางอาหาร แล้วก็ ผสมหัวอาหาร แบบนี้ เทข้างบน เทข้างบนให้วัวกิน แล้วก็ เกลือแร่ เกลือแร่ แค่นี้เราก็จะได้ หญ้าหมัก พร้อมอาหารที่ว่า วัวกินแล้วอิ่ม แล้วก็สุขภาพดีทุกตัว เนี่ยครับมองดูเขาสุขภาพดีอารมณ์ดีสดใสทุกตัว แล้วปัญหา เต้านมอักเสบก็ไม่ค่อยจะเกิด เพราะว่าเราไม่ได้ไป อัดอาหารอย่างอื่นที่โปรตีนสูงเกินไป เราให้แค่พอประมาณสำหรับตัวเขา แล้ววัวก็จะอยู่กับเราได้นานครับ ปัญหาเม็ด หรือปัญหาการผสมติดยาก ก็จะไม่มีเพราะในหญ้าสดมันจะมี ADE อยู่ในตัวอยู่แล้ว เราไม่ต้องไปซื้อ ADE มาฉีดเพิ่ม แค่นี้แหละครับ ลองทำกันดู สวัสดีครับ